ครับ
ครับผม เหนือพยัคฆ์ ก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มวยจติครับบนครับ
อยู่ที่อุบลเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั้งครับ
ครับ พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
49 50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเดอะแฟรงค์นะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือมั้งครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
รอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเอาเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไหนมา
ต่อยแพ้
ที่เวทีไหน
เวที กองทัพอากาศครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้
แพ้คะแนนเหรอ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
101ครับ
101วันนี้ต่อย102เนาะ ถ้าวันนี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดเลยมาสบายเลย ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อมครับ
เอาชนะนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
30 ไฟครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
มาฝากเชียร์ด้วยนะครับเต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่ วันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยนะ
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ